สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ มังกรหยก 2M มีเรื่องอะไรหลายเรื่องราวมาก ไม่รู้จะระบายยังไง <laughs> คือมันอ่อนเว้ย แล้วก็แบบเราก็อยากได้อะไรเยอะแยะมากเลยเว้ย แล้วเราก็ มีการแบบเปลี่ยนเพศเรียบร้อย <laughs> นี่ เปลี่ยนเพศเป็นผู้ชายนะครับ
สงบนิ่งในป่าไผ่ ขับขานบรรเลงพิณ
เลิกแล้วครับผู้หญิง เพราะรู้สึกว่าทนกระแสที่แบบว่าเวลาเราต้องไปทำอะไรนะ อุ้มวิ่งอุ้มอ่ะ แล้วเรา ให้ผู้ชายอุ้มเราเนี่ย เฮ้ย เราเป็นผู้ชายเว้ย แล้วพอให้ผู้ชายวิ่งอุ้มเนี่ย มันทนไม่ได้อ่ะ มันรับไม่ได้อ่ะ <laughs> ก็เลยแปลงร่างเป็นผู้ชายแล้วก็แต่งงานแม่งซะเลยดีกว่า เพราะมันมี quest กิจกรรมแต่งงาน คือเรามีอัดคลิปไว้นะ หลายคลิปมาก ทั้งน้องๆแต่งงานในพัก แล้วก็ ตัวเราเองแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยววันนี้ประเด็นไม่ใช่อะไร ประเด็นวันนี้ของเราเนี่ย เราจะ มา อัพตัวละครเรา กับ ให้ดูว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ ตามล่าหาสมบัติ 3ช่องแรกนี่ยังไม่น่ากลัวนะ ให้ดูเนี่ย 3ช่องแรกนี่ไม่น่ากลัวนะ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง เห็นอะไรปะ นี่คืออะไร แม่เจ้า โอ้โห มันโผล่มาแล้วอ่ะ แล้วเราก็อยากได้ไง <laughs> แล้วเราก็อยากได้ อยากได้มากๆ โอเค เราเริ่มจาก มาล่าสิงโตดำกันก่อนดีกว่า เขาเรียกว่าสิงโตอะไร สิงโตทมิฬ อุ้ย สิงโตทมิฬ อ่ะ โอเค อะไรวะ จับรางวัลด่วน จับรางวัลทั้งหมด เฮ้ย เอาง่ายๆเลยเหรอ จับหมดเลยทีเดียวเหรอ คือแล้วมันจะโอไหมอ่ะ เฮ้ย ใจเย็นๆดิ จับทีละรางวัลแบบนี้ ใจเย็นๆ จะรีบไปไหน เนี่ย ให้น้องๆเขาดูด้วยว่า เนี่ย 40 ครั้งเนี่ย มันได้อะไรบ้าง โอ้ โอ้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ40ครั้งไม่นาน ไปเรื่อยๆ อ่ะ อ่ะ จัดไป เห็ดอ่ะ อะไรเนี่ยโสมลี้ลับป๊าดทุก คือวิ่งเยอะๆนะเต๋าเนี่ยให้มันได้เยอะๆมันจะได้แบบว่า สะสมมานะ โอ้โห2ใช่ป่ะดูนะ3 138ใช่ไหม2 140คือคุณต้องทอยได้เยอะๆเว้ยได้1เกินไปละ5 2 3 5 2โอ้โห เกินไปปะเนี่ย โอ้โห ยากมากอะต้องบอกเลยว่าคุณจะได้สิงโตทมิฬเนี่ย คุณต้องซัดไปเท่าไหร่อะ ได้รับลิงเวทอะไรวะ เครียดอะ โอ้โห 1เมื่อกี้เราอยู่ที่ไหนเกือบ100ใช่ไหม คือจะบอกว่า40ครั้งเนี่ย ได้แค่100อ่ะ พูดตรงๆนะ40ครั้งเนี่ยเพิ่งได้แค่100โอ้โหเกมนี้แม่งดูดซับดีจริงๆ <laughs> หมดแล้ว40ครั้งหมดแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย โอ้โหคือแบบ ไม่ได้อ่ะคือต้องพูดตรงๆเลยว่า งานหยาบเลยอ่ะหยาบมากจะได้สิงโตทมิฬเนี่ยหยาบมากสงสัยเราอดแน่นอนเลยอ่ะ เซ็งอ่ะโอเคไม่เป็นไรเมื่อกี้เราได้อะไรบ้างเนี่ย โบนัสไม่ใช่อ่ะ จัดไป โอ้โห6ครั้งแม่เจ้า ไอ้นี่ก็เหมือนกัน สุ่มไม่ค่อยจะได้อะ <laughs> ไม่หยาบไม่หยาบเราสัญญาไม่หยาบ สงบสติอารมณ์สงบสติอารมณ์ ทั้งเกลือ โอ้โห แม่เจ้า พอพอพอ ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว แล้วมันมีสุ่มพิเศษนี่ยังงงอยู่ว่า มันมาหรือยังไอ้สุ่มพิเศษ เห็นไหม สุ่มพิเศษเริ่มเมื่อไหร่ วันที่22นี่วันอะไรอ่ะ โอ้มันก็น่าจะเริ่มแล้วดิ มันเขียนว่าสุ่มพิเศษ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สุ่ม นี่มันไม่มีพิเศษ เราเพี้ยนไปเองว่ะ อ่ะโอเคไม่เป็นไร ลองสุ่มแบบนี้ไม่รู้สุ่ม5ครั้งแต่มันมีพิเศษมันต้องขึ้นพิเศษเดี๋ยววะ อ่ะมาจัดไปดีวะ10ครั้งก็คือ 5,600 5,600 4,000 กับ 1,000 5,600 1 <laughs> ตกเลข โอเคตรงๆป่ะตกเลข อ่ะ แลกเปลี่ยน เห็นไหม สมองยังดีอยู่ มันไม่ใช่สุ่มพิเศษมันสุ่มธรรมดานะไม่จะเสียดายของนะเนี่ย เนี่ยสุ่มพิเศษเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่เป็นไร ยังไงมันก็เกลือ อ้าวแล้วไงล่ะเนี่ย ขอซื้อสุ่มก่อนไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลย โอเคยืนยัน มาสุ่ม พอน้องๆก็บอกว่า พี่ครับ พี่ไม่ได้สุ่มมานานแล้วพี่ไม่เหงาเหรอเหงามากเลยครับเหงากับความเกลือ จัดไป โอ้ เกลืออยู่นั่นนะเนี่ย ป่ะ อย่างนี้ดิ เฮ้ยกวยฟู่แฮตทริก กวยฟู่แฮตทริก ป่ะ ตอนนี้อยากได้นี่เว้ยตอนนี้อยากได้อึงเยสือ ดูดิ ความเกลือไม่เคยปานีเราเลย อ่ะ ขออึ้งเงี้ยซือ โอ้โหอังชิกง เหลือ4แล้วนะ เพื่อนๆดูเอานะ โอ้โห ไป มา ไม่มาแล้ว คือเหลือครั้งสุดท้ายแล้วทำใจแล้ว คือแบบมันยากมากอะจอมยุทธที่แบบว่าจะแบบ ได้มาเรื่อยๆอะแบบได้เอสเรื่อยๆเนี่ย คือแม่งยากนะพูดตรงๆความเค็มไม่เคยปราณีใคร อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ จอมยุทธเรานะ คือตอนเนี้ย เราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้ว
มนุษย์หาใช่เทวดา
มัน
มีใครไม่เคยพลาดบ้าง ผิดแล้วรู้จักแก้คือยอดคน
นี่ก็อยากได้นะอี้เต็งไต้ซืออยากได้อยู่เหมือนกัน
หนึ่งคู่กัน ขึ้นสวรรค์เด็ดจันทรา
ถักทอนกเป็ดน้ำ
โอ้
หวังโผบิน เคียงคู่
<laughs> ชีวิตข้าอยู่เพื่อเสาะหาอาหารเลิศรสทั่วล่า
แต่มีคนใช้ไอ้นี่บ่อยนะอ้างชิกงอ่ะเพราะว่า skill มันตีแบบตัวเดียวขี้แตกเลยอ่ะ ใช่หรือเปล่าใช่ดิ
ความสงบไม่ต้องทำสิ่งใด แค่ใช้ใจก็พอ
คะนึงหาไม่รู้วัน จิตใจมั่น เพียงแต่ท่าน
อาหยวนของข้า
ครั้ง น้ำตาจะไหล
ข้าไม่อาจปล่อยเจ้าไปได้ อ่อนโยนและแข็งแกร่ง
ชื่อทองเนี่ยได้หลายตัวแล้วนะ
หยินหยางผสมผสาน
นี่อันนี้เห็นไหมเดี๋ยวดูนะ
ร่างแกร่งดุจต้นโพ
หลวงจีนชื่อทองแล้ว
จิตใจใสดุจกระจก
แต่เราก็ไม่ได้เล่นมันนะ นี่ชื่อทองแล้วกวยฟู่
ข้าคือเทพธิดาจากสวรรค์
เห็นไหม นี่ชื่อทองบวก1แล้วครับกวยฟู่ โอ้โหพลังลบ 4,400 ให้ดูนี่เดี๋ยวให้ดูนี่ยัง ลองยุดบวกนี่ก่อน ว่าบวกน้อยเหลือเกิน นี่ดูเหล่งนึ่งเรา S ทำขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ เหล่งนึ่งชื่อทองพลังลบ 11,800 แต่ดูนี่ดิ เอาเยโค
ได้ตายต่อหน้าสาวงาม
คือชื่อทองเหมือนกัน 5,050
ไม่เสียดายชีวิตแล้ว
โอ้โหอันนี้ชื่อทองเหมือนกัน
รับใช้ฟ้าดินทำเพื่อชาวประชา
4,800 เห็นป่ะมันแตกต่างกันเยอะนะ
ร่าง
แต่คือโอ้โห
มาเล่นกับข้า
คือได้สุดแค่นี้แหละ คือมันทำใจไม่ได้แล้วเอาไปต่อไม่ไหวแล้ว <gasps> เครียด โอเคแล้วก็ดูค่ายตอนนี้ค่ายงูมายาของเราขึ้นถึงเลเวล5แล้วใช่ไหมใช่ดิ <laughs> นี่มันเขียนนะเลเวล5โอ้โหเราต้องใช้ของอีกเพียบเลยจะขึ้นเลเวล6โอ้โหเล่นเหือดอยู่เหมือนกัน เนี่ยทีมเรา แต่อึ้งเงี้ยซือเก่งเว้ยเพราะมันผนึก2ตัว บอกเลยอึ้งเงี้ยซือผนึก2ตัวแม่ง work มากอ่ะ นี่เดี๋ยวมัน
กระบี่เงาดอกท้อปลิดปลิว
จะหาตัวมันล่าแล้วเนี่ย
ชั่วฟ้าดินสลายขับขลุยโย
มีโอกาส 30 ผนึกตำแหน่ง อีกหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งรอบโอเคโอเค เป็นไง พูดอะไรไม่ออก โอเค ดูดิจะเอาสิงโตนี่แบบโอ้โหหืดมากอะ ไม่รู้จะพูดว่าหืดยังไง อ่ะ ตอนนี้จะมาดูนี่ ประเด็น เลเวล 7 กระบี่ได้เลเวล 7 หมดแล้ว ส่วนตัวเนี้ยได้เลเวล 7 ชิ้นเดียว โอ้โห อัพขี้แตกเลยอ่ะ พูดตรงๆว่าอัพขี้แตกเลย <laughs> เดี๋ยวตัวนี้เราจะอัพขึ้น 6 ให้หมดเลย โมโห พูดตรงๆว่าโมโห เหรียญทองใช้อีกแสนกว่า พัน จ่ายเลย โมโห โมโห <laughs> จ่ายเลย คือเรากากเว้ย คือเราอ่อนแอ เรามัวแต่แบบไปสุ่มจอมยุทธเยอะๆ แล้วเราก็ไม่ได้เพิ่มตัวละครเราเลยอะ ใส่เลย โมโห จัดเลยอะ จัดเลยอะ เอาให้หมด เอาให้หมด นี่โมโห ทำให้เราโมโหทำไม เวล 4 พอว่าเนี่ย เดี๋ยวขึ้นเลเวล 5 ตรงนี้หมดก่อนดีกว่า ตำลึงจะหมดแล้ว ตำลึงจะหมดแล้ว เหลือ 3,000 ตำลึง โอเค หยุดก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้โห ได้ถึงเลเวล 9 สปีดยังไม่เอาแล้วกัน เพิ่มต้านทานผนึก เหนื่อยนะ <laughs> เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหม เหนื่อยนะ <laughs> คือตอนนี้เราต้องไปเพิ่มมั่งแล้วแหละ รู้สึกว่า เราเป็นภาระของ ในตี้ในพรรคเราอ่ะ คือ เราอ่อนแอเกินไปอ่ะ เสริมแกง คือเราต้องเพิ่มหน่อยแล้วอะ โจมตีนอกป้องกัน HP ด้านผนึก ความเร็ว HP สองเหลือตำลึงเหลือ 2,400 เฮ้ยเกลี้ยงเลยนะ เพื่อนๆดูดิ เกลี้ยงเลยเว้ย <laughs> อยากได้อันเนี้ย อยากได้ โอ้โห ไม่มีไอเนี้ย วาสนาสูงส่ง ก้อนทองก็ไม่เหลือแล้ว อยู่ไหน แล้วตำลึงซื้อเลยแล้วกัน มาออฟนี่ดีกว่า ให้เพื่อนๆดูด้วย วันนี้ทำมันทุกวิถีทาง โอเค มีน้องบอกว่าไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องไปขอคนอื่น เราใช้ของเราเอง โอเค โจมตี2เท่าตัวนี้เนี่ย เรามาลองเท้ากันดีกว่า โจมตีใน44โจมตีนอกความเร็วขีดใน สกัด มา เรามาดูหิน ความเร็ว2เท่า ป้องกันใน ความเร็ว2เท่า ลูกผี อะไรดีมันเนี่ยความเร็ว ไม่เอา ไป การรักษา โอ้โห วาสนาสูงส่ง ซื้อเพิ่ม เอาให้มันเต็มที่ นี่ แต่เมื่อกี้เราไม่ได้ขอเพื่อนนะ แล้วมันลดเลยจากเกษมล้ำ ยิ่งฟ้า มันหายไปเลยเว้ย ดูนะ โป๊ะ โอ้โอ้โอ้ ขีนอก โอ้โห อันนี้มันน่าจะไป อ๋อ นี่ เราผนึกอันนี้ไว้ก่อนดีกว่า นี่ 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 เราล็อกผนึกนี้ไว้ก่อนดีกว่า โอ้โห ซื้ออีกเท่าไหร่แล้วเนี่ย 44 แม่เจ้า ไงอ่ะ โอ้ยแต่ใช้ตำลึงอ่ะ พูดตรงๆเพื่อนๆ โหดมาก ล็อกไว้ก่อนแล้วกัน แล้วจะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะ ว่า หลังจากคุณเลเวล 72 อ่ะ คุณเก็บตำลึง หรือก้อนทองไม่รู้อะ เพราะมันมี quest ในการซื้อหินพวกนี้ ไม่งั้นคุณจะผ่านด่านไม่ได้เว้ย เพื่อนๆเก็บไว้อย่าเพิ่งไปใช้อะไรนะ สำหรับคนสายฟรีนะ มา หรือโจมตีใน ป้องกันใน ต้านขีนอก ป้องกันผนึกไม่เอา มา เอา โจมตีใน โอ้โห ไม่งาม ไม่งาม ตอนนี้เอารองเท้าอย่างเดียวละ ปะ ป้องกันใน ผลการรักษาขีใน ไม่งามอีกอะ และนี่ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะ โอ้โห แม่เจ้าจริง ต้านขีในโจมตีนอก แต่ละอย่าง ช้ำใจ โอ้โห โจมตีนอกมาทำไม2เด้ง เห็นป่ะ แม่งโหดอ่ะ มา คีในโจมตีใน HP ที่เขารักษาก็ไม่ถูกใจเราอะ ป้องกันใน ป้องกันใน ผลการผนึก อะไรดีวะเนี่ย ป้องกันในด้วยนะ แทนที่ไปก่อนแล้วกัน ป้องกันในมันเยอะดีไง ผนึกอีกไม่ไหวแล้วใช้30จบชีวิต โจมตีในต้านผนึกคีในต้านคีใน เนี่ยโอ้โหแต่จริงๆมันก็ไม่ดีนะ เพื่อนๆเห็นมาว่ามันไม่ได้ แม็กซิมัมอ่ะ ที่เขารักษา HP ความเร็ว เอาไหนดีวะเนี่ย โจมตีในอันนี้ดีกว่า ล้างอันนี้ดีกว่า ต้านผนึก2เท่า คือแถบมันไม่เต็มมาเห็นป่ะเพื่อนๆเราก็รู้สึกว่าไม่ work นะ ไป ป้องกันนอก ป้องกันนอก ขีในคิดที่เขารักษาแทนที่ไปก่อนแล้วกันโอเค อันนี้ดิ51 48โจมตีในมันก็ไม่ได้แต่มันก็เยอะอยู่นะ ไงดีวะเนี่ยเครียดจังเลย ใน ป้องกันคือตอนนี้เราต้องเน้นป้องกันเพื่อที่จะให้หมอแบบเราไม่เป็นภาระหมอเยอะไงใช่ป่ะ อันนี้มันล็อกเท่าไหร่ไหนลองดูดิ450เพื่อจะล็อก42 450มันลึกเลย เจ้า ล็อก44ป้องกันใน ป้องกันว่าโอ้โหมันเยอะอยู่เนี่ย ไงดีวะเนี่ยเครียด อันนี้ดีกว่า3อันนี้ดีกว่า มีใน57เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะเก็บเอาไว้ มันได้แค่57อ่ะ มาดูตรงนี้ดีกว่ามา นี่เห็นไหม โจมตีใน86อ่ะเกือบเต็มอ่ะ2เท่าอ่ะ โอ้ยไม่ได้เล่นหมอเว้ยเฮ้ย มา คือถ้าตรงเนี้ยเราได้เยอะๆนะเอาสักทีละอันก่อน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น จัดไป โอ้โห เพื่อนๆดู มันน่าทรมานใจวะ โอ้โหดู skill นี้แล้วแบบทรมานใจมากโจมตีนอก มา2จุดเลยอ่ะ โอ้โห เครียดไหมเพื่อนๆดูแล้วเครียดไหม โอ้โหเซ็งอารมณ์มาก แทนที่ไปเลยโมโห <laughs> โจมตีใน80เห็นป่ะ เซ็งนะพูดตรงๆ เซ็งมากดูดิ โอ้โหเซ็งมากเซ็งมาก ไม่ต้องล็อกแล้วไม่มีแล้วไม่ต้องล็อกเสียอารมณ์ เฮ้ยสิงโตไอสิงโตทมิฬก็ไม่ได้น้ำตาไหล สุ่มก็ไม่ได้ เสียใจมาก แล้วเราคลิปที่แล้วเราบอกแล้วใช่ป่ะครับว่า อุปกรณ์ทุกชิ้นมันเป็นอุปกรณ์ถาวร ฉะนั้น ค่อยๆเก็บ และเอามันมาให้หมด <laughs> แม่เจ้าเครียดอะ ก้อนทองก็ไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลยเว้ยชีวิตตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยเว้ย เนี่ยสุ่มพิเศษแม่งจริงๆต้องมีสุ่มพิเศษเห็นไหม โอ้โห มันไม่โผล่ขึ้นมาไงสุ่มพิเศษอะเราสุ่มธรรมดาไปแล้วอะ โอเค ตามนี้ให้เพื่อนๆเห็นว่า
สงบนิ่งในป่าไผ่
แต่ก็โอเคนะ
ขับขานบรรเลงพิณ
ป้องกันนอกเราเพิ่มขึ้นถึง 2,000 เลยอะ ป้องกันใน 1,700 ก็โอเคจะได้ไม่เป็นตัวถ่วงชาวบ้านเขา โอเคโอเคแล้วก็มีอะไรไหมมีอะไรไหมก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยว เรียกว่าอะไรนะคลิป ต่อจากนี้ไปเราก็จะมีแบบพวกการแต่งงาน แล้วก็ การคบกันก่อนที่จะแต่งงานทำยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้เนาะโอเคก็ติดตามดูกันไปเรื่อยๆโอเคไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ